เติมเพิ่มเติมค่ะ วันนี้เรามาในบริบทของศูนย์ตรวจสอบรับรองนะคะ
ค่ะ
อยากให้พี่ยาให้ความรู้พวกเรานิดนึง
อืม
เวลาพูดถึงน้ำมันมี ไอ โซ มันมีอะไร เมื่อกี้พี่ยาพูดถึงเรื่องของของตัวทางกายภาพส่วนหนึ่ง
อ๋อค่ะ ค่ะใช่ ทางจุล
ชีวภาพส่วนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เชิญเชิญพี่ยาค่ะ
อันนี้อันนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จของเราอย่างหนึ่งนะคะ เราได้รับการรับรองความสามารถห้องปฏิบัติการทดสอบนะคะ จริงๆเราได้ตั้งแต่ปีห้า ห้าสองแล้วค่ะอาจารย์
ห้าสองอืม
แต่ว่าเราก็จะขยายขอบข่ายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ค่ะ
โดยเฉพาะในขอบข่ายน้ำดื่มเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราจะได้ตั้งแต่โลหะแมงกานีสในน้ำดื่มนะคะ
อืมค่ะค่ะ
และที่เราได้เพิ่มเติมล่าสุดก็คือ อีโคไล
อีโคไลค่ะ
ในน้ำบรรจุขวดในภาชนะปิดสนิทซึ่งน้ำดื่มเราเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
มันเลยทำให้สร้างความเชื่อมั่น
อืมค่ะ
ให้กับเราเลยกลายเป็นหน่วยตรวจสอบอ่าเขาเรียกอะไรคะอาจารย์ ในการหน่วยตรวจสอบเพื่อจะให้ได้น้ำหนึ่งขวดที่เขาขายอย.ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราจะเป็นที่ตรวจรับรองหลักๆ
อืมค่ะ
เราจะตรวจตั้งแต่ภาคใต้ ตั้งภาคใต้ตอนล่าง
ค่ะ
จากจากสุราษฎร์มาจนถึงข้างล่างเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราก็จะเป็นถือว่าเป็นหน่วยตรวจสอบน้ำดื่มให้กับอสสจเพื่อจะไปขอรับรองอย.มาให้เรากินเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
อืม เยี่ยมมากๆ อันนี้ก็เป็นบริบทนะคะ
ค่ะ
ที่ศูนย์พิยาของเราทำนะคะ
อืม
มีมาตรฐานนะคะ ได้รับการรับรอง
ค่ะ
ไอโซ
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ห้า
หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้าค่ะ
หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นะคะว่าด้วยเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อ มาตรฐานน้ำดื่ม
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็พี่ยาเองก็รับบริการนะคะ อันนั้นพูดถึงหน่วยงานภายนอกที่เราไปช่วยกันรับบริการ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ หน่วยงานภายในเรามีไหมคะพี่ยา
หน่วยงานภายในตอนนี้เนี่ยนะคะอาจารย์ถามว่าจากที่เราเป็นหน่วยตรวจสอบทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ